พี่บามเร็ว
นี่ครับแม่ครัวหน้าเป็นอย่างนี้ครับ
เออหน้าโคตรเยินอ่ะ
นี่ครับอาหารที่ทำออกมา มีไหมไข่ธรรมดาจะมีไหมสเต็กเนี่ย มีเฟรนช์ฟราย มีสปาเกตตี้ มีมันบดด้วย โอ้โหหรูจริงๆ โอ้โห
ไข่กวนค่ะ
ไข่กวนด้วย โอ้โหหรูมาก อ้าวเราลูกชิ้นปิ้งกับไอ้ไส้กรอกปิ้งมาไงเนี่ย
ไม่มีสีเขียวเลยอ่ะ
พร้อมหรือยังครับ
เฮ้
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จในที่สุด
เย้
เราใช้เวลาในการเข้าครัววันนี้ตั้งแต่5:15 จนเวลา
จะ2 ทุ่มแล้ว
28
เขาทำเวลาได้ดีมาก
เราใช้เวลาไป2 ชั่วโมงกับ8 นาที
แต่ออกมาได้ดีมาก
2 ชั่วโมงกับ8 นาทีก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละถือว่าดีมาก
หน้าตาสวย
นิดนึงครับ
คนท
เห็นไหมครับอาหารถ้าเกิดว่าเราร่วมมือช่วยกันทำ
สเต็กไข่ย่าง
มันก็จะสำเร็จมาอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
หน้าด้าน
แล้วก็
ติม
มันจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเรา กลับไปบ้านนะพ่อแม่เราไปดูลูกที่บอร์ดเอ๊ะเดี๋ยวเอากล้องขึ้นมาก่อนจีมมันเริ่มคุยแล้ว เพราะถ้าจีมมันเจอกล้องปุ๊บหูมันจะแดงหยุดคุยทันที นั้นหยุดคุยแล้วหยุดคุยแล้ว พ่อแม่เราจะ ประหลาดใจมากว่าพวกเราสามารถทำกันได้ขนาดนี้ครับ ฉะนั้น วันนี้เรามีหลายอย่างนะ นอกจากตัวนี้เรายังมีซุปด้วยใช่ป่ะซุปอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจคุณ
วันนี้เป็นเมนูแบบยุโรปเลยนะ ปกติแล้วชาวยุโรปนะครับเวลาที่เขาทานอาหารเนี่ยเขาจะเริ่มด้วยซุปก่อน แล้วก็สลัด เขาเรียกว่า appetizer คือเป็นเขาเรียกเป็นอะไรอะภาษาไทยเขาเรียกว่า อะไร
ไม่รู้
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย appetizer เรียกน้ำย่อย เสร็จแล้ว main course ของเขาก็คือนี่สเต็กที่อยู่ในจานพวกเรานะ แล้วก็เขาจะปิดท้ายด้วย
สเต็ก สเต็ก
ของหวานนะ
ของมาเซอร์
ของเราก็คือเฉาก๊วย เมนูแบบยุโรปมาก
ของมาเซอร์ใหม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นวันสำคัญมากๆนะครับนอกจากเป็นวันที่เรามารวมกันที่นี่แล้วยังเป็นวันเกิดของ พี่เปรม ให้เราร้องเพลงพร้อมกันหนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you.
เจ้าตัวจะกล่าวอะไรนะ เดี๋ยวเราสวดก่อนรับประทานอาหารนะครับเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน พระเจ้าข้าโปรดอวยพร แก่ข้าพเจ้าและอาหารที่รับประทานนี้เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนเชิญ